การส่งเสริมคุณภาพชีวิตสัตว์ด้วยอาหาร ที่เป็นอีกหนึ่งวิธีในการส่งเสริมพฤติกรรมการกินอาหารตามธรรมชาติ ข้าวห่อใบตองหนึ่งห่อ จึงประกอบไปด้วย ไข่ต้มสองฟอง ข้าวกล้องสามขีด องุ่นสองพวง กล้วยห้าผล ฝรั่ง ศูนย์จุดห้า ผล แอปเปิ้ลหนึ่งผล ผักสลัดหรือผักกาดหอมสองต้น แตงกวาสามลูก ผักกาดขาว ศูนย์จุดห้า หัว และใบตองสำหรับห่อสองก้าน วิธีการทำข้าวห่อใบตองมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ล้างผักผลไม้ให้สะอาด และปล่อยไว้ให้สะเด็ดน้ำ สอง ต้มไข่ให้สุก และปอกเปลือกออก สาม เช็ดใบตองสดให้สะอาด และดึงใยก้านของใบตองออกมาครึ่งหนึ่ง จากนั้นตัดแบ่งครึ่งวางซ้อนทับกันค่ะ สี่ หั่นผักผลไม้ทั้งหมดขนาดพอคำ และบรรจุลงบนใบตองที่เตรียมเอาไว้ ห้า พับใบตองไปมาเพื่อห่อผลไม้ที่บรรจุไว้ จากนั้นนะคะ นำใยก้านของใบตองที่ดึงไว้ในข้อสามมามัดข้าวห่อใบตองให้แน่น เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็นำข้าวห่อใบตองแสนอร่อย ไปเลี้ยงชะนีบริเวณสวนแสดงชะนี โดยแบ่งการให้ออกเป็นสองวิธีค่ะ คือ หนึ่ง เรียกชื่อชะนี แล้วโยนให้ชะนีมารับไปแกะกินโดยตรง หรือ สอง ห้อยข้าวห่อใบตองไว้ที่ปลายไม้ไผ่ จากนั้นยื่นเข้าไปในสวนแสดง แขวนข้าวห่อใบตองไว้บนกิ่งไม้ ให้ชะนีมาเอาไปแกะกิน